อุ้ยมันโตอีหยัง โตอีหยังหลายแท้อุ้ย
อืดกระปูอิหยังมาหลายแท้บัดนี้
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน อุ้ย
อุ้ย
อย่าเก็บมาเย่โอ้ยม่วนม่วน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหน
อุ้ยเบิ่งเบิ่งพี่
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ เฮ้ยมีแต่แม่ใหญ่ๆเลยว่ะวัน
เดี๋ยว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  อุ้ยอยากให้คุณผู้ชมเห็นแท้
ป๊า ด
อยากคุณผู้ชมเห็นน้ำแท้พี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง อุ้ย ป๊าดเย่อยู่นี่เต็มเลย ป๊า
เพียเพียเพียเบิ่งมันไหลไปน้ำงานดูพี่
ด อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หยุดหยุด
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ก่อน
เบิ้งพี่น้องจ๋าปูมาเล่นน้ำ โอ้
อื
ย
ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ
เบิ่งมีแต่ตัวพอดีเลยวะ
โอ้ยเมื่อย โอ้ยเศร้าหามาเอ้ยเอ้ยเบิ้ง
โอ้ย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 
โว้โว้โว้มากับเอ้ยข่อย
กัดข่อย กัดมือข่อย
มากับเอ้ยข่อยหมานอีกแล้วพี่น้องจ๋า กับปูมาเล่นน้ำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ไหนล่ะ
โอ้ยโอ้ย เมื่อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเบิ่งมันนอนฝังอยู่น้ำทราย
เออเออเออมันกัดข่อย
มาเล่นน้ำ โอ้ย หยังวะ หมานเสย หมานเสย โยโยโย
โอ้ยพี่ตัวหนึ่งมาเตียงอยู่พี่เลย
โอ้ย โอ้ยข่อยเมื่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย กับปูมาเล่นน้ำพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู
น้ำไหลพอดีเนาะ
โอ้ยหมานอีกแล้ว